สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับลำโพงของ Onikuma นะครับ ก็เป็นลำโพงคู่แบบเล็กนะครับ ซึ่งใช้ไฟ ห้า โวลต์ในการจ่ายไฟนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็มีชื่อว่า Onikuma L หก นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติอื่นๆเนี่ย เท่าที่ผมดูในเว็บมานะครับ ก็เป็นลำโพงคู่นะครับ ใช้ไฟประมาณ สิบ วัตต์นะครับ รับประกัน สอง ปีต่อบลูทูธได้นะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ หกร้อยสามสิบสาม กรัมแบบคู่นะ อื่นๆก็จะเป็นประมาณนี้ โหมดไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ฟังดูแล้วเนี่ย เสียงก็ค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะ เท่าที่ผมดู เดี๋ยวเราจะมาพามาดูรายละเอียดกันดีกว่า รายละเอียดเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็น อ่า ทำไม่เหมือนลำโพงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดหลอกนะครับ ซึ่งเจ้าตัวลำโพงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า เอาอีกตัวหนึ่งให้ดูแล้วกัน เจ้าตัวนี้นี่ค่อนข้างดูลำบากนะ เพราะสายมันตึงนะครับผม อ่ะ มา เดี๋ยวผมพามาดูตัวนี้ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวหลักนะครับ ซึ่งข้างหลังเนี่ยจะมีรูระบายลมนะครับผม นะ แล้วก็ประมาณนี้ สายก็จะเป็น ยู เอส บี ห้า อ่า ยู เอส บี ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับผม ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม volume สำหรับผมเนี่ยผมจะเปิดสุดไว้เลย แล้วก็มาปรับที่คอมเอานะครับ นี่นะฮะรายละเอียดลำโพงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดอกมันนะครับ ก็จะไม่ใหญ่มาก ก็จะเล็กๆหน่อยนะฮะ แต่เสียงนี่ก็ค่อนข้างดี ถ้าเป็นห้องไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเราเล่นในห้องเนี่ยบอกเลยว่าลั่นห้อง ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ อันนี้ไม่ได้แถมมาให้นะครับ แต่ผมแนะนำไม่ให้ใช้กับคอมพิวเตอร์นะ หมายถึงเอาไฟเลี้ยงจากคอมอ่ะ เพราะว่ามันจะทำให้บอร์ดมีปัญหานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นยัง แต่ผมก็ไม่เสี่ยง ผมใช้ไฟแยกดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่ผมร้องเองนะครับ แล้วก็ขอยืมบีทมานะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
บทของฉันคงมีแค่นี้ ตอนนี้เธอไม่ต้องการ ปล่อยให้ฉันเป็นขี้แพ้ไม่มีทางชนะใจ
เดี๋ยวมาแถวท่อนนี้ดีกว่า
ฉันพยายามแล้วทุกวิธีเอาชนะใจของเธอ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบที่เธอต้องการ ก็ทำแล้ว แต่เธอยังไม่ใจอ่อน ไม่ต้องการมีฉันเลย คงเป็นแค่คนที่เธอไม่เอาก็แค่ นะ
นะ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นแต่ทำนองนะครับ ต้องขอบคุณช่องพี่เขาด้วยนะครับ เบสเนี่ยค่อนข้างดังระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไม่มี Impact กระแทกนะครับ เป็นเบสที่ เป็นเบสที่ฟังแล้วรู้สึกสนุกนะครับ กับลำโพงตัวแค่นี้เนี่ย มันอาจจะไม่ทะลุไปรบกวนห้องไง แต่ว่าก็ดังนะครับ ถ้าเปิดกับห้องที่ไม่ได้เก็บเสียงมากๆเนี่ย รับรองว่าออกนอกห้อง ลองเปลี่ยนแนวมั่ง อ่า
มีแววก็ให้ดีมากมายเมื่อเวลาหมดต้องหายไปช้าๆ Nobody, nobody suits me well. I'm so sad. Only one choice for me is this your bed. รักของเธอมันฟ้องเธอไม่อยากให้ฉัน
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงพี่เขานะ นะ ใครชอบก็ไปฟังดู ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เสียงมันก็จะค่อนข้าง อ่า ใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าพอเราเปิดตัวที่มี Impact Bass เยอะๆเนี่ยเหมือนมันจะสั่นนะ ผมเดี๋ยวผมค่อยลองดูว่าทำไม แต่ข้างนี้เนี่ยเสียงปกติ ซึ่งถ้าเทียบกับราคา ห้าร้อย ผมคิดว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่มันก็จะมีตัวลำโพงสองร้อยที่เสียงไม่ได้ทิ้งห่างจากตัวนี้เท่าไหร่นะ จากหูผมเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่ามันมีไฟที่สวยนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไฟให้ เนี่ยครับ มันก็จะมีไฟประมาณนี้ อ่า เห็นไหม ก็จะมีโหมดอยู่แค่นี้ฮะ มีไม่ได้เยอะมาก สีแดง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็ปิด แล้วก็เป็นแบบสายรุ้งนะ ก็คือวนไปเรื่อยๆ เหมือนไฟเคสคอมผมอย่างเงี้ย นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ใครชอบก็ไปจัดกันได้ครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Onikuma L หก นะครับ เจ้าตัวนี้ออกมานานแล้วแหละ แต่ผมไม่เห็นคนรีวิวสักทีก็เอามารีวิวให้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครชอบฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยครับ ไปละครับ บ๊ายบายครับ